เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใส่น้ำก่อน เดี๋ยวมันจะไม่อิ่ม เอาเฮ้ยฮะ เอาเฮ้ยนะ เดี๋ยวเรามาชอบก่อน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะไปปีนท่านตรงนี้ได้นะ เฮ้ยระวังตกระวังตกลงมาลงมาเร็ว เฮ้ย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 หยุดหยุดหยุด ระวังตกเฮ้ยหยุดดีๆฮะ หยุด
ปะ
เห็นไหม ตอนนี้มาน้ำหนัก
ไม่
เฮ้ยเป็นหวัดเป็นไอ
พ่อ
มันเกือบจะไม่ได้
พ่อ
เราก็เล่าไม่ได้
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ แล้วพ่อจะเอาหนูมาด้วยหรือไม่
ที่เลือกเปิดต่อเอา ที่เลือก เปิดต่อไปแล้วมันมดทั้งหมดเลย
โอ้ยมีเป็นเถอะ
เรื่องเราที่เป็นเพื่อนงูพร
พ่อ
งูมันมีแต่คิดเดียว
พ่อ หนูแค่อยากจะไปจับปลา
มันไม่ได้ป่าไม่ได้ทองหอยกับผี
เออนั่นแหละเอาหอยกับปูนั่นแหละ
นี่อยู่น้ำมา
ไม่
ไปหาเกิดไหมจ๊ะไปยืมเกิดว่าไป ยืมเกิดว่าไป ยืมเกิดมุด
ไม่ ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเยอะเลย เราก็ต้องไปยืมเกิดมุด
งั้นให้พ่อไปยืมกับปุ๊กหรือใช้กับพ่อ
ใช้ไม่ได้เลยมันไง
เนี่ย
มันหลมมันหลมเรา
ของเขาก็ใหญ่เหมือนกัน
มีไงแล้ว
ตีนพ่อน้อย
ดังไฟก่อน
พ่อ
เดี๋ยวเราดังไฟ
ไปด้วยกัน
ทำล้มเฮ้ย ทำล้ม
ไปด้วยกัน
นะหาน เฮ้ยเฮ้ยแย่งเดียวเลยเฮ้ย โอ้ยเบิ่งมีเหือกินได้นี่เฮ้ย โอ้ยกินด้วยกันแหนะ คุณน่ะ ยันเต็มมีอิ่มไหม เฮ้ยไปตะคนไหน มา
พ่อ
พูดเดี๋ยวพอละพอจะไปเบื้องน้ำเถอะก่อนเดี๋ยวพอเราไป
ไปด้วยกัน
พอเราไปเบื้องน้ำข้างหน้ามันโหกนะ
เออไปด้วยกัน
มันต้องไปเสื้อเกือบก่อน มันต้องได้ไปหาเกือบก่อน เราจะไปหาปูหาปลากันเลย ยามฝนตกอยู่นี่
พ่อเห็ด
ฮะ ไหน ฮะ หากุ้งหาปูหาปลากันนะครับ ออกมาดูนาด้วยนะครับ ไปหาหอยกัน นะครับก็ฝนตกปล่อยๆอยู่ <coughs> ฝนตกปล่อยๆอยู่เด้อ ท่าแหน่จะไปเร็วหลาย โอ้ยมีสัก คันล่มเราไปเร็วเอาเร็วเอา โอ้ย ฝนตกทั้งวันทั้งคืนโอ้นกนก
นกกินข้าวเรา
นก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 พุ่นพุ่นพุ่นบินไปแล้ว
นกกินข้าวเราเมื่อกี้นี่หนูเห็นมันบินมา
ว้ายว้ายฟ้าร้องอยู่ ไป เดี๋ยวตามหรือว่าไปก่อน
ไปทางไหน
นี่ไง
โอเคโทรศัพท์พ่อไม่เปียกเหรอ
เปียกอยู่แต่ว่าไม่เป็นไร โอ้โหน้ำของเขาเต็มเลย
ของพ่อ
น้ำของเราล่ะ เฮ้ยน้องตองไปได้บ่ เฮ้ยระวังพลาดได้
ทางนี้นะ
ไปตรงนี้แหละ
พ่อเราไปก่อน
เดี๋ยวไปทีหลังพ่อ เห็นนะพ่อพามาแบบนี้นะ
โอเค
ไหนล่ะไม้นะ มานั่นน่ะ เดี๋ยวพ่อจับโอ้ยเนาะมันเฮากลางป่าพุ่น <laughs> ปิดไว้ก่อนตึ๊บไหน ไหนเอาเลย ไหนอ่ะเฮ้ยหอยเล็กไม่ต้องเอา
เย้ โอเคเอาหอยใหญ่เหรอ
ต้องเอาหอยใหญ่เออ
โอเค
หอยเล็กไม่ต้องเอา พ่อก็เปียกหมด
พ่อก็ไม่บอกหนูล่วงหน้าหนูจะได้เตรียมตัวทัน
มันบอกไม่ได้นะดูสิ น้ำนาพ่อ
ว้าว
โอ้โห
ลึกจิ้ม
เจ๋วเลยทีนี้ป้า
อันนี้นาพ่อ
นาพ่อ เรา มันน้ำเยอะโพดน้องตอง ท่วมข้าวแล้ว เราต้องปล่อยออกอีกนิดนึง
อันนี้ละนาใคร นาพ่อ
นะพ่อเราต้องได้ปล่อยออกอีกนิดนึงเดี๋ยว เพราะว่ามันเยอะโพด โอ้โหแจ๋วเลย
เอ้ยหอยหอย หอย
ไหนไหนไหน โอ้เดี๋ยวพ่อลงไปเอา
อ้าวนั่นเหลือว่า พ่อหอยหอย
ไหนไหนไหน
น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปอีกแล้ว
เดี๋ยวพ่อลงไปเอาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อ พ่อ พ่อถือร่มนะหนูขอใส่หมวก หนูขอใส่หมวก
น้องตองอะไรใส่ร่มเลยเดี๋ยวมันจะเป็นไข้ เดี๋ยวพ่อลงไปเอาก่อนโอ้โหน้ำเยอะเลยน้องตองเอ้ย พ่อตันน้ำไว้
หนูขอลงด้วย
ไหน
น่ะน่ะน่ะ
หอยอันนั้นมันหอยอันนั้นแล้ว
หอยอะไร
หอยตายแล้วเนี่ย
หรอ
ที่หอยยังไม่ตายมันต้องเอาตรงนี้
ยังไง
นี่ไง เนี่ย
เอ้าทำไมพ่อรู้
รู้อันนั้นมันอยู่ในโพน
นั่นไงพ่อหอยยังไม่ตาย
ไหน โอ้ เดี๋ยวพ่อลง มันเป็นหอยขมหรือเปล่า
ทำไมพ่อไม่เอาตัวที่อยู่ในโคลน
มันเป็นหอยขม
เอ้ยหอยโดนเหยียบตาย
เฮ้ยอย่าเหยียบข้าวกันนะ
ไม่ได้เหยียบ
นั่งไงไม่ได้เหยียบได้ไงนี่ โอ้ ข้าวเขาไหนไหน เดี๋ยวหางมหอยก่อนนะ
เข้าเขาเหรอ
ข้าวเขา ไหนละหอยเนี่ย
หนูหาไม่เจอสักตัว พ่อเอาหมดแล้วเหรอ
โอ้โห หมดแล้ว เราต้องได้ปล่อยน้ำออก เพราะว่าน้ำมันเยอะเลยเต็มนาเลย
อันนั้นน้ำนาเราใช่ไหมนั่นน่ะ นี่อ่ะ อันนี้แหละนาเรา โอ้โหทับเข้า
โอ้น้ำเยอะเลย
พ่อลืมกล้องแล้วค่ะ ลืมกล้องแล้วค่ะ ลงน้ำเลยไหม
มันก็น้ำลึกนะ เหรอ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ลึกได้ไงเพลงทีเดียวมันต้องท่วมทีเดียว
ให้พ่อลองลงไปสิ เออเหลือเอา
พูดนะ
อยากให้
ลึกนะ
ไม่รู้
ลึกนะ
ไม่รู้หรอก
แล้วก็มันเป็นตมด้วยนะ
ไม่อยากเลย
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวมันก็ได้อาบน้ำ เดี๋ยวไปเอาห้องก่อน เราต้องเลาะไปนู่น ไปก่อน โอ้โหน้ำนาเยอะเลยทีนี้ น้ำนาเต็มเลย เดี๋ยวพ่อลงไปเอา อย่าเพิ่งลงนะ อย่าเพิ่งลงนะ นะครับเดี๋ยวไปหาหอยกับน้องตองอยู่ โอ้ยกล้องก็จะเปียกแล้วครับ ครับนี่ก็น้ำหมอก ควันเต็มภูเขาเลยครับโน่น
หอย
นะครับ ควันเต็มภูเขาเลยน้องตองเอ้ยพุ่น
หอยหอย
เดี๋ยวดูน้ำในนาก่อนทีนี้น้ำในนาเยอะแยะเลย โอ้โหดีใจจังเลยทีนี้ แต่ว่ามันก็เยอะเกินไปนะนี่นะ มันเยอะโพดเดี๋ยวลุงหว่างก็จะได้มาปล่อยออกอีก สักหน่อยหนึ่ง ไหนนะหอยนะ
น่ะ
ฮะ
น่ะ
โอ้ยมันตายหรือยังเนาะ
ยัง
ยังบ่ โอ้เอา น้องตองตั้งกล้องให้พ่อหน่อยหรือว่าน้องตองจะลงไปเอา
ลงไปเอา
เอา ลองดู เฮ้ยกบปออันนั้นนะกบบ่
ไหน ไหนกบ
นู่น มันเหมือนจังเลยนะ เหมือนกบจังเลยนะตัวนั้นนะ เอาหอย
แล้วถ้ามีเปลือกปิดฝานี่ตายยัง
เฮ้ย
ถ้ามีเปลือกปิดฝา
ไม่มีเหรอ
ไม่ถ้ามีเปลือกปิดฝา
โอ้ยัง โน่นตัวนั้นด้วย ไปได้ไหม
ไปได้
อย่าเหยียบข้าวนะ เห็นไหมนี่ ตัวนั้นด้วย
ไหน
ยังไงตัวนั้นสงสัยจะตายแล้วมั้ง นี่ทางขวามือ นู่น
ไอชิป
ตายแล้วล่ะนั่นน่ะ
เหรอ ยัง
ยังได้ไงมันตายแล้วมันน้ำฟูอองลองอองลองมานั่นน่ะ
ยังมีฝาปิด
มีฝาปิดอยู่ปะ
เอ๊ะ
ขึ้นได้ปะ
อาชิป